สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในหลักวิชาภาษาไทยในตอนที่2นะคะในเรื่องของ สระอึนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนสระอึนะคะ เราจะมาฟังเพลงสระอึกันอีกรอบนะคะ เชิญฟังเลยค่ะ
หึงหึงมีผึ้งบินไปมา มาเรามาฟังเสียงหึงหึง บัวในบึงมีผึ้งมาตอม ลงดมดอมบัวบานในบึง หึงหึงมีผึ้งบินไปมา มาเรามาฟังเสียงสระอึ อึงบึงจึงดึงขึงให้ตึง ยืนรำพึงนึกถึงปึงปัง หึงหึงมีผึ้งบินไปมา มาเรามาฟังเสียงหึงหึง บัวในบึงมีผึ้งมาตอม ลงดมดอมบัวบานในบึง หึงหึงมีผึ้งบินไปมา มาเรามาฟังเสียงสระอึ อึงบึงจึงดึงขึงให้ตึง ยืนรำพึงนึกถึงปึงปัง
เป็นไงบ้างคะฟังเพลงสระอึอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ จากเพลงจากเนื้อเพลงนะคะ อย่างที่บอกสระอึนะคะ มีตัวสะกดและไม่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาฝึกอ่านนะคะ ฝึกอ่านสระอึแบบมีตัวสะกดกันนะคะ ฝึกอ่านคำที่ประสมด้วยสระอึที่มี ตัวสะกดนะคะ ตัวสะกดนะคะ สังเกตว่าสระอึเมื่อเจอตัวสะกดแล้วก็ยังคงรูปเดิมนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนรูป ไม่มีการลดรูปใดๆทั้งสิ้นนะคะ คราวนี้เรามาดูคำแรก ตออึกอตึก อันนี้ตัวอะไรคะ ถอถุง ทออึงอถึง ออ่าง ออึดออึด จอจาน ตออึงอจึง งองู งออึดองึด นอหนู นออึกอนึก อันนี้ซอโซ่ ซออึมอซึม ดอเด็ก ดออึงอดึง ตอเต่า ตออึมอตึมนะคะ สังเกตว่าตัวสะกดแต่ละตัวเห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นตัวสะกดตรงตามมาตรานะคะกอไก่ก็มาจากแม่กกนะคะ แม่กก งองูก็มาจากแม่กงนะคะ แม่กง ดอเด็กก็มาจากแม่ กดนะคะ แม่กด ส่วนมอม้า มาจากแม่ อะไรเอ่ย แม่กลมนะคะกอมกลมนะคะ นะคะ อันนี้เป็นคำที่ประสมด้วยสระอึนั่นเองนะคะ ต่อไป นักเรียนเตรียมหลักภาษาเล่มสีม่วงขึ้นมาอีกค่ะ เราก็เปิดไปบทที่เท่าไหร่เอ่ย บทที่ 4 เหมือนเดิมนะคะ สระอึนะคะ บทที่ 4 นะคะ สระอึมีเสียงสั้น เขียนไว้พยัญบนพยัญชนะต้นนะคะ อันนี้ในกรณีที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ อันที่ 3 เขียน ไว้ที่พยัญชนะต้นและมีตัวสะกดนะคะ เช่นตออึกอตึก ออึดออึด ดออึงอดึงนะคะ มาดูตรงนี้เนาะ ขออาขาขาไม่โทค่าสออึกอสึก รวมกันเป็นค่าศึก อันนี้จะเป็นการอ่านสองพยางค์นั่นเองนะคะลออึกอลึก ลออำลำลำไม่โทล้ำ รวมกันเป็นลึกล้ำ ออึมออึม คอรออึมอครึม รวมกันเป็นอึมครึม อันนี้พยัญชนะต้นกี่ตัวคะ เก่งมาก 2 ตัวนะคะ พอ อึมอพึมพออำพำรวมกันเป็นพึมพำนะคะต่อไปรูปภาพรูปนี้บออึงอบึงเห็นไหมคะปลออาปลาบออึกอบึกปลาบึกพออึงอผึงผึงไม้โทพึ่งนะคะพึ่งคราวนี้นักเรียนมาดูแบบฝึกหัดงองูเลยค่ะในงองูเนี่ยเขาบอกว่าให้นักเรียนเติมสระอึ ให้มันมีความหมายซึ่งเขามีคำแรกให้อยู่แล้วดังนั้นจะต้องเป็นคำที่มี2พยางค์ถูกไหมคะเลขอะไรได้ที่เป็นสระอึ มาก่อนเลข2ก็ หอ นออึ งอหนึ่งหนึ่งไม่เอก หนึ่งปลาอะไรได้คะ ปลาอันนี้ก็ได้บออึกอบึกแล้วก็ใส่ไปบออึกอบึกปลาบึกก็ได้ตามอะไรเอ่ย ตามอะไรเอ่ยสระอึสระอึเราโยงไปรอบที่แล้วแล้วในตอนแรก EP แรกนะคะ ตำ ขึ้นตามรั้ว ลออึงอ ตำลึงนะคะตำลึง ตำลึง สะอะไรได้อ อึ กอ สะ อึก คิดอะไรคะ คิดถึงถออึ ทออึ งอ ถึงคิดถึงอันนี้อะไรเอ่ย รู้อะไรคะ รู้สึก สึกสะกดยังไงสออึกอสึกนักเรียนก็สะกดใส่เข้าไปเลยนะคะสออึกอสึกสออึกอ สึกนะคะสึก รู้สึกต่อไป รออะงอรังรังอะไรคะรังอะไรเอ่ยนี่ไง รังผึ้ง บออึงอบึงบึงไม่โทบึ้งบึ้งอะไร หน้าบึ้งอะไรคะลูกบึ้งตึงตออึงอตึงเราก็ใส่ไปนะคะแบบฝึกหัดงองูใส่ให้ได้2พยางค์นะคะ หนูอาจจะคิดเป็นคำอื่นก็ได้นะ ที่เรียนคิดได้ ต่อไปแบบฝึกหัดจอจานนะคะจอจานเขาบอกว่าให้นักเรียนเอาคำในสี่เหลี่ยมเนี่ยไปเติมนะคะในช่องว่างให้ได้ใจความที่ถูกต้องคำแรกอ่านว่าถออึงอถึงบออึงอบึง พออึงอผึงผึงไม้โทพึ่งบออึงอบึงบึงไม้โทบึ้งหอนออึงอหนึ่งหนึ่งไม้เอกหนึ่งหอมออึกอหมึก ตออึกอตึกดออึงอดึงดออึกอดึก ฝออึกอฝึกนะคะให้เอาคำศัพท์ที่อยู่ตารางมาเติมข้อที่1ชออะนอฉันเขียนเลข นี่เลยฉันเขียนเลข เอามาใส่เมื่อเรามาใส่แล้วก็กาทิ้งนะคะฉันเขียนเลขหนึ่งสะกด หอนออึงอหนึ่ง ใส่เข้าไปหนึ่งสะกดเป็นไง หนึ่งเมื่อเราเอามาเติมแล้วให้เรากาทิ้งเราจะได้ไม่งงนะคะต่อไปตออยตอยไม่เอกต่อยนองอนอไม่โทษน้องอะไรต่อยน้องคะ เก่งมากผึ้งนะคะผึ้งต่อยน้องดอบอกแล้วเอกับไตคูคือสระเอดอเอะกอเด็กไม่ควรอันนี้คือสระอัวลดรูปนอนะคะรอเรือทำหน้าที่เป็นตัวสะกดออกเสียงแม่กล คอ อ้วนนอควรเด็กไม่ควรนอนอะไร นอนอะไรดีนอนดออึงอดึงหรือนอนดออึกอดึก นอนดึกนี่ค่ะนอนดึกแล้วก็ดึกมาใส่อันไหนเรามาใส่แล้วก็กาออกข้อที่4ชออะนอฉันคิดพอเอือนนอเพื่อนเพื่อนไม่เอกเพื่อน ฉันอะไรเพื่อนคิด ใช่แล้วค่ะคิดถึงทออึงอถึงอยู่นี่นะคะ พี่ ชอเอือกอเชือกพี่อะไรเชือก อะไรดีเหลือคำว่าบึง บึ้งหมึก ตึกดึงฝึก ถูกต้องค่ะพี่ ดึง ดึงเชือกนะคะข้อที่6ฉันกินปลา ปลาอะไรคะนี่เลยตามรูปภาพ เก่งมากปลาหอมออึกอหมึกปลาหมึกนะคะเอามาเติม เราคออะดอคัดรออายอลายมออือมือเราอะไรลายมือเหลือคำว่า บึง บึ้ง ตึก ฝึก ใช่ค่ะเก่งมากฝึกเราฝึกอยู่นี่นะคะเราฝึกคัดลายมือข้อที่8บ้านของคุณลุงเป็นอะไรหอยอไอยายยายไม่เอกยาย เหลือคำว่า ตึก นี่เลยตออึกอตึกนะคะเอามาใส่เด็กน่ารักไม่ทำหน้า บึงหรือบึ้ง บึงหรือบึ้ง บออึงอบึงบึงไม้โทบึ้งหน้าบึ้งเด็ก นะเด็กน่ารักไม่ทำหน้าบึ้งและ ข้อที่10มาลีก็เอะบอเก็บดอกบัวใน บึงเหลือคำสุดท้ายคือคำนี้นะคะในบึงนั่นเองนะคะต่อไปแบบฝึกหัดชอชิงขีดเส้นใต้คำที่มีสระอึทั้งมีตัวสะกดและไม่มีตัวสะกดนะคะ กองศึก ดังคึกคัก เด็กน่ารักไม่น่าบึ้งหนูจ๋าอย่า ดั้นดึงคิดลึกซึ้งแล้วจึงทำใครทำเสียงตึงตังไม่น่าฟังณงามขำฝึกฝนตนประจำดีเลิศล้ำที่หนึ่งเอ่ยขีดเส้นใต้เฉพาะคำที่เป็นสระอึเท่านั้นอันนี้ขีดกรองกองถูกไหมอันนี้ผิดนะคะต้องขีดคำว่าศึกขีดคำว่าดออ่างอดังผิดไหมผิดนะคะ ดังคึก คำว่าคึกถูกคักล่ะผิดนะคะ เด็กน่ารักไม่น่าบึ้งนี่ไงเห็นไหมหนูจ๋าอย่าดันดึงดออึงอดึง คิดลึกซึ้งอันนี้หมดได้หมดเลยแต่คำว่าคิดด้วยสระอินะคะต้องการสระอึนะคะที่เหลือหนูก็ขีดเส้นใต้เองได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จบกันแค่นี้นะคะให้รู้ว่าสระอึมีเสียงสั้นนะคะเขียนไว้ บนพยัญชนะต้นลอยอยู่ด้านบนนะคะถ้ามี2ตัวสระอึก็จะลอยอยู่ตัวที่2นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ